คำขอสุดท้ายก่อนตายบนเก้าอี้ไฟฟ้า พบหมาเปลี่ยนชีวิตระทึกสุดขีด เสียงฟ้าร้องดังสนั่นท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนจะถล่มลงมา ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ไฟฟ้าในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ สายตาของเขามองไปยังผนังสีเทาที่เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือ รอบๆตัวเขามีกลิ่นไหม้ของไฟฟ้าที่เตรียมพร้อมจะจุดประกาย เขารู้สึกได้ถึงเหงื่อเย็นที่ไหลลงมาจากหน้าผาก มือของเขาตึงสั่นไปทั้งตัว เสียงกึกกักของเก้าอี้ทำให้เขาตระหนักว่าเวลาใกล้จะหมดลงแล้ว เขาหลับตาลงเพื่อพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ในความมืดนั้นก็มีบางสิ่งเคลื่อนไหว สุนัขตัวหนึ่งโผล่เข้ามาจากมุมห้อง มันมีขนสีดำเงาเหมือนกลางคืน มันเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ แล้วหยุดอยู่ข้างๆ เก้าอี้ เขาสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก่อนที่จะทันได้พูดอะไรมันก็ดูเหมือนจะเข้าใจความกลัวของเขา มันจ้องตาเขาด้วยสายตาที่ไม่เหมือนสัตว์ทั่วไป สายตาที่เหมือนจะรู้ความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกใคร แค่ในช่วงนั้นเองที่เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่าง เขารู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มจับตัวจากข้อมือ จมูกของเขาก็รับกลิ่นแปลกๆของสุนัขตัวนี้ มันไม่เหมือนกลิ่นของสุนัขธรรมดา มันมีกลิ่นเหมือนความตาย ชั่วขณะหนึ่งเขาเห็นแสงไฟวาบเข้ามาจากมุมห้อง สุนัขกระดิกหางแล้วเดินกลับไป เหมือนมันกำลังส่งข้อความบางอย่างให้เขา ในขณะที่เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไฟฟ้าใจของเขากลับสั่นสะท้าน รู้สึกถึงความเย็นที่ไหลขึ้นมาจากเท้า เขาได้ยินเสียงเครื่องจักรเริ่มทำงาน ทุกอย่างเริ่มหมุนวนรอบตัว ก่อนที่เสียงไฟฟ้าจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรง คำขอสุดท้ายของเขาก่อนที่ทุกอย่างจะมืดมิดไป ขอโทษ เขาก็ไม่แน่ใจว่าคำพูดนี้คือคำขอโทษสำหรับใคร และสิ่งที่เขาไม่รู้คือเรื่องราวของสุนัขตัวนั้นจะมีผลต่อชีวิตของเขาอย่างไร บางทีมันอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่เขาควรรับรู้ ก่อนที่ไฟฟ้าจะดับลงเขาได้ยินเสียงกระดูกของสุนัขคลายตัวจากพื้น มันเดินไปมารอบๆเขาเสียงมันกระทบพื้นไม้เหมือนกับกำลังเดินในโลกที่แปลกประหลาด ทันใดนั้นเขารู้สึกถึงแรงสะท้อนจากเก้าอี้ไฟฟ้า เหมือนจะมีบางสิ่งดึงเขาลงไปในความมืดมิดของห้องนั้น เสียงหัวใจของเขาดังกึกก้องไปทั้งห้อง เขามองไปที่หน้าต่างไม่เห็นอะไรนอกจากความมืด กระทั่งเสียงลมหายใจของเขาก็เริ่มถี่ขึ้น รู้สึกได้ถึงอากาศหนาวเย็นที่เข้ามาในห้อง มันไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่มันคือความเย็นจากบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ มือของเขาคลำไปที่สายไฟที่เชื่อมโยงกับเก้าอี้ และเขาก็สัมผัสได้ถึงความสั่นสะเทือนของมัน เหมือนสายไฟนั้นกำลังรอคอยการสั่งการ ในความมืดนั้นเขาสามารถได้ยินเสียงลมหายใจของสุนัขใกล้ๆ เสียงที่ชัดเจนและหนักแน่น ไม่ใช่เสียงของสุนัขธรรมดาแต่เหมือนเสียงของบางสิ่งที่รอคอยบางอย่างอยู่ แสงไฟสว่างขึ้นชั่วขณะแล้วก็ดับลง เขาหันไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ สุนัขตัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่มันไม่ใช่สุนัขที่เขาคุ้นเคยอีกต่อไป มันมีดวงตาที่แดงก่ำและขนของมันดูเหมือนจะถูกไฟไหม้บางส่วน เสียงของมันไม่ได้เป็นเสียงหอนที่เคยได้ยิน แต่มันเป็นเสียงกระหึ่มต่ำเหมือนเสียงคำรามจากที่ไหนสักแห่ง ในขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงกระแสไฟฟ้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น สุนัขตัวนั้นคำรามออกมาแล้วกระโจนใส่เขา ทุกอย่างมืดมิดลงไปทันที จนเขาไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรคือความจริง เขารู้แค่ว่าภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือดวงตาแดงก่ำของสุนัขตัวนั้น ก่อนที่เขาจะหายไปในความมืด ในความมืดนั้นทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะหายไป เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ซึมลึกไปถึงกระดูก เสียงสุนัขยังคงก้องอยู่ในหูแม้แต่ในขณะที่ความเงียบเข้าครอบงำ แต่ก็เหมือนว่าเขาจะไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีแรงบางอย่างยึดตัวเขาไว้ ไม่รู้ว่าเวลาได้ผ่านไปนานแค่ไหน เขายังคงได้ยินเสียงกระทบของฝ่าเท้าของสุนัขที่เดินวนรอบๆ เขา เหมือนมันไม่ยอมปล่อยเขาไปไหน เขาพยายามเรียกชื่อของตัวเองแต่เสียงของเขากลับไม่ดังออกมา ทุกอย่างรอบตัวเขาเริ่มเบลอไปในความมืด เขาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกาย มันเหมือนกับว่าเขากำลังเปลี่ยนไปในทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ บางสิ่งกำลังดึงเขาลงไปในความลึกที่ไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย และในขณะที่เขารู้สึกถึงการจมลงนั้น เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงของสุนัข แต่มันไม่ใช่เสียงคำรามหรือเสียงหอนที่เขาคุ้นเคย มันเป็นเสียงพูด เสียงที่เย็นชาและทุ้มต่ำ คุณจะไม่ตาย คุณจะต้องทนรับผลของการกระทำที่คุณทำ เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขาแม้ว่าทุกอย่างจะเงียบลงไปแล้ว เขาเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดถึงมาก่อน ความจริงที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตายจริงๆ เขากำลังติดอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ระหว่างโลกของชีวิตและความตาย และสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ คือรอ รอให้เขาได้รับคำตอบจากสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ จากสุนัขตัวนั้น จากความมืดที่ไม่เคยมีที่สิ้นสุด เขานั่งอยู่ในความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด รอบตัวเขาเต็มไปด้วยความเงียบแต่ความเงียบนั้นกลับหนักหน่วง เหมือนเขากำลังอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยมีใครไปถึง เขารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนในอากาศ มันเหมือนกับว่าโลกภายนอกกำลังหมุนไปรอบๆ เขา แต่เขากลับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ทุกอย่างยังคงหยุดนิ่ง เสียงของสุนัขดังขึ้นอีกครั้ง มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝ่าเท้าที่ย่ำลงบนพื้นดูเหมือนจะสะท้อนในทุกๆมุมของห้อง เขารู้สึกถึงมันใกล้เข้ามาทุกที แล้วเขาก็เห็นมัน สุนัขตัวนั้นยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง คราวนี้มันดูไม่เหมือนเดิม มันสูงใหญ่ขึ้นสายตาของมันไม่ใช่แค่ดวงตาที่แดงก่ำ แต่มันยังมีบางสิ่งที่มองเห็นในนั้น เหมือนกับภาพของความเจ็บปวดความสิ้นหวังและความโกรธ มันจ้องมาที่เขาแล้วคำพูดที่ออกจากปากมันทำให้เขาตกตะลึง คุณรู้หรือไม่ว่าคุณจะต้องแบกรับผลของสิ่งที่ทำไปตลอดชีวิต เสียงของมันไม่ได้ออกมาจากปากแต่มันดังก้องในหัวของเขา ทุกคำพูดล้วนสะท้อนจนเขารู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างกาย เขาพยายามจะตอบกลับ แต่ไม่มีเสียงใดๆหลุดออกมา เหมือนกับว่าเสียงของเขาถูกขโมยไปจากปาก เขามองไปที่สุนัขอย่างงงงวย และในขณะที่เขากำลังจะทำความเข้าใจ มันก็ยิ้มให้เขา ยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มของสุนัข แต่มันเหมือนยิ้มของบางสิ่งที่มีแผนร้ายซ่อนอยู่ และในขณะที่ยิ้มของมันกว้างขึ้น เขาก็รู้สึกได้ถึงความหนาวที่แผ่กระจายไปทั่วตัว เหมือนมีบางอย่างกำลังจะบีบคั้นเขาจากข้างใน เขาทนไม่ได้แล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถหนีจากมันได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืด เขาก็ได้ยินคำพูดสุดท้ายจากสุนัขตัวนั้น ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าไม่มีทางหลีกหนี ในขณะที่คำพูดของสุนัขยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเขา ทุกอย่างรอบตัวเขาก็เริ่มจางหายไป เหมือนกับเขากำลังถูกดูดเข้าไปในช่องว่างที่ไร้สิ้นสุด ความมืดรอบตัวเขาลึกและหนาวเย็นเกินกว่าจะทนทาน เขากรีดร้องออกมาแต่เสียงของเขากลับไม่มีวันออกไป เหมือนทุกสิ่งรอบตัวเขาถูกดูดกลืนไป แล้วเขาก็รู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาด ร่างกายของเขาเริ่มหนักขึ้นทุกอย่างเหมือนจะถูกจับกุม เหมือนเขากำลังถูกลากไปข้างหน้า ในขณะที่เขาพยายามจะขยับตัว เขาสัมผัสได้ถึงการกระตุ้นบางอย่างในร่างกาย เหมือนกับว่ามีไฟฟ้าจากภายในกำลังเคลื่อนไหว ทำให้ร่างกายของเขาร้อนขึ้นและสั่นสะท้าน เขาพยายามสะบัดตัวเองออกจากความรู้สึกนั้น แต่ก็เหมือนจะไม่มีทางหลบหนี สุนัขยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา ดวงตาของมันลุกโชนด้วยแสงที่ไม่เป็นมิตร ในขณะที่มันมองมาที่เขาสุนัขเริ่มยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่ดูเหมือนจะท้าทายเขา มันยังไม่จบ เสียงของมันดังในหัวเขาอีกครั้ง เหมือนกับว่าคำพูดนั้นไม่ได้มาจากมัน แต่มาจากที่อื่นที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ ในช่วงเวลาเดียวกันเขารู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างในใจ เหมือนความคิดและความทรงจำของเขากำลังถูกดึงออกไป แต่เขาก็ยังคงไม่สามารถหลุดพ้นจากที่นี่ได้ เหมือนเขากำลังติดอยู่ในเกมของบางสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจ และในความมืดนั้นเขารู้เพียงสิ่งเดียว เขายังไม่ตาย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทนอยู่ในสภาพนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน เขายังคงรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวภายในร่างกายของเขา มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งที่กำลังพยายามดึงเขาออกจากร่างกาย ความรู้สึกเจ็บปวดแผ่ไปทั่วทุกส่วน แต่เขากลับไม่สามารถทำอะไรได้ เขาเห็นภาพเบลอๆของสุนัขที่ยืนมองเขาอยู่ตรงหน้า แสงไฟที่สว่างวาบขึ้นมาทุกครั้งที่เขาหายใจ และทุกครั้งที่แสงไฟนั้นดับลง ความมืดที่ทวีความหนาแน่นก็เข้ามาหาเขามากขึ้น ร่างกายของเขาเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นน้ำแข็ง ทุกลมหายใจหนักหน่วงขึ้นทุกที แต่เขายังไม่สามารถขยับหรือหนีไปไหนได้ ในขณะที่ทุกอย่างดำมืดไปเรื่อยๆ เขาเริ่มคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้น คิดถึงการกระทำของตัวเอง และถึงแม้จะเป็นเวลาอันสั้น แต่สิ่งที่เขาทำกลับมีผลกระทบที่ไม่สามารถย้อนกลับ ความรู้สึกนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขา จนเขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ และในขณะที่เขากำลังคิดถึงทุกอย่างที่ผ่านมานั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงนั้นดังเบาๆแต่กลับเหมือนสะท้อนในหัวเขา คุณคิดว่าคุณหนีจากมันได้เหรอ เสียงของมันเยือกเย็นราวกับว่ามันรู้จักเขาทุกซอกทุกมุม และในตอนนั้นเองที่เขาเริ่มเข้าใจ เขากำลังติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ใช่แค่ความตายที่เขากลัว แต่มันคือสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญไปตลอดชีวิต และทุกการกระทำของเขาในอดีตจะกลับมาทวงคืนในที่สุด แสงไฟสุดท้ายวาบขึ้นและดับลง ทุกอย่างกลับมาสงบเงียบอีกครั้ง แต่เขากลับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่สามารถหลีกหนี เหมือนเขากำลังเดินไปสู่เส้นทางที่ไม่มีวันกลับ ทางที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกอย่างยังคงเงียบ แต่ความเงียบนี้กลับหนักหน่วงกว่าเดิม เหมือนกับว่าเวลาทั้งหมดหยุดชะงักไป เขาหายใจเข้าแล้วออก แต่กลับรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เคยเป็นเสียงก็กลายเป็นความเงียบที่ทิ่มแทงใจ เขาไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีพันธนาการที่ไม่มีวันหลุดพ้นพันธนาการนั้น แต่ในความมืดนั้น เขาเริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวบางอย่าง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาเขา มันเป็นเสียงของฝ่าเท้าที่เดินเข้ามาใกล้ แต่เสียงนั้นกลับไม่ใช่ของสุนัขตัวนั้น มันเป็นเสียงที่แตกต่างออกไป เหมือนเสียงของสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาหันไปมอง และในช่วงเวลานั้นเอง เขาเห็นมัน สิ่งที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาเขาคือเงาดำที่ดูไม่เหมือนอะไรที่เคยเห็น มันมืดมากจนเขาไม่สามารถแยกแยะออกได้ว่าเป็นอะไร แต่เขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เจาะลึกไปในจิตใจ มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ และแล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้าเขา เขาไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียว เหมือนร่างกายของเขาถูกจับจองไว้ในสถานที่ที่ไม่มีทางออก สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขานั้นดูเหมือนจะเป็นเงาที่มืดที่สุดที่เขาเคยเห็น แสงไฟส่องผ่านมันไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามันดูดซับทุกอย่างที่มีแสง ไม่มีคำพูดใดๆหลุดออกมา แต่เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กดดันเขาจากทุกทิศทาง เป็นเหมือนการทดสอบที่เขาต้องเผชิญ เพื่อที่จะค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวเอง แต่คำตอบนั้นเขากลับไม่รู้ว่าจะสามารถทนได้หรือไม่ ในที่สุดเงานั้นเริ่มกระตุ้นให้เขาคิดถึงคำถามบางอย่างที่เคยหลบหนี คุณกลัวอะไรจริงๆ เสียงของมันดังในหัวของเขา และในคำถามนั้นเขารู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สิ่งที่เขากลัวไม่ใช่ความตาย แต่มันคือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาทำไปแล้ว การรับรู้ถึงผลกระทบที่มันจะตามมา และในตอนนั้นเองเขาก็เริ่มรู้ว่าเขากำลังสูญเสียอะไรไป และอาจจะไม่มีทางหวนกลับไปได้ เมื่อเขายอมรับความจริงในที่สุด ว่าเขากำลังติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันหลุดพ้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งในตัวเขาที่แตกสลาย ไม่ใช่ร่างกายแต่เป็นสิ่งที่อยู่ลึกที่สุดในจิตใจ ความกลัวที่เขาหนีมันมาตลอดชีวิต ตอนนี้มันกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา เงาดำนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขา แต่มันไม่ได้ข่มขู่หรือคุกคามเขาอีกต่อไป ในที่สุดเขาก็เข้าใจ สิ่งที่เขากลัวมาตลอด ไม่ใช่แค่ความตายหรือสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่มันคือการรับรู้ถึงความผิดพลาด และการยอมรับผลกระทบจากการกระทำของตัวเอง เมื่อเขาหยุดหนีจากความกลัว ทุกสิ่งที่เคยรบกวนเขากลับกลายเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้า เหมือนการปล่อยวางที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เงาดำนั้นค่อยๆจางหายไป เหมือนกับการที่เขาปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่เขาผูกมัด ความมืดเริ่มจางลง และในที่สุดเขาก็ได้พบกับความสงบในใจ ไม่ใช่ความสงบที่มาจากการหลีกหนี แต่เป็นความสงบที่มาจากการยอมรับความจริง และเมื่อเขาก้าวไปข้างหน้า เขารู้ว่าเขาจะไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้แล้วว่าความกลัวที่แท้จริง คือตัวเขาที่ยังไม่ยอมปล่อยวางจากสิ่งที่เขาทำไป และในที่สุดเขาก็ได้พบการหลุดพ้นจากการลงโทษที่เขาต้องเผชิญ ไม่ใช่เพราะการหนี แต่เพราะการยอมรับว่าเขาได้เรียนรู้จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องราวของเขาจึงจบลงที่นี่ และแม้เขาจะไม่ได้ย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไร แต่เขาได้เดินทางผ่านความมืดไปสู่การเข้าใจตัวเอง และตอนนี้เขาไม่ได้กลัวความตาย แต่เขากลับกลัวที่จะสูญเสียตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง